โอเค เราก็มาอยู่ในเกม เชี่ยกูอ่านไม่ออก โอเค เกมอะไรก็ไม่รู้ เกมผีมั้ง โอเค โอ้ เพลงมันโคตรหลอนเลย อยากตบหน้าอีผีเวรเนี่ย อืม โอเค แบบนี้ โอ้ เสียง ไม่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  ไม่ จ้า อย่านะ มันหลอกกู What? โอเคกูบ้านนี้ก็ได้ มาใส่กูก่อนนะ หมายโง่ๆเลยนะ ชี้เอ้ย เอ้ยกินน้ำก่อน นึกออกอะ ว่าจะทำยังไง ให้ป้องกันที่ดีที่สุดอะ ปลอดภัยสุดนี่แหละ นี่แหละคำว่าปลอดภัย โคตรจะปลอดภัยเลย ปลอดภัยไหมเพื่อน โอเค กูรู้สึกว่ากูแปลกกับเพื่อนเลย แป๊บหนึ่ง เชี่ยผ้าม่านเปิดเอง เห็นจนถึง อี พี มันมีต่อนะ ถึง อี พี ที่สามสิบ นานไหม คุณผู้ชม กูทำมีหมูว่ามามาเล่นเกมไม่เฉยวะ อืม โอ้ยนี่รวยวะ มานี่หาพ่อมึง เย่ โอเค ก็จบไปกันแล้วนะ บ๊ายบาย จุ๊บ ถึง อี พี เดี๋ยวไป อี พี สองนะ